วันนี้มาทำโรงทานกับลูกสาวกับญาติ ทำโรงทานข้าวผัด
บรรยากาศโรงทานครับ อันนี้คือคณะโรงทานของผมนะครับ มีทั้งน้ำหวาน ผัดกระเพราผัดพริกแกง ราดข้าว มีเยอะครับ ตอนนี้ทางครูบาทำพิธีอยู่นะครับ มีข้าวเหนียวหมูทอด หมูผัดพริกแกงแล้วก็กะเพราหมูนะครับ พี่นวลนะครับ พี่นวลก็มาแล้วก็ญาติญาติทุกคนนะครับ นี่น้องชายผมเองครับ เป็นเชฟครับ ให้ใส่กล่องทำไม ชาวบ้านเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ เราเริ่มทยอยแจกแล้วนะครับ เริ่มตักข้าวกันแล้วครับ โอ้ยเยอะไป เยอะไป
เหลือเยอะนะ อ๋อ